อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อติดตามข่าวสารก่อนใคร อัปเดตคลิปใหม่ทุกวันเลยครับ JK ลั่นบาซ่าสำคัญน้อยกว่าฮัดเดอร์ฟิลด์ เจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์อย่างมีอารมณ์หลังถูกสื่อถามเกี่ยวกับการเตรียมรับมือบาร์เซโลนาว่ามีเรื่องอื่นสำคัญกว่าซึ่งนั่นก็คือการดวลกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ในเกมสุดสัปดาห์นั่นเอง ขนาดโปรแกรมการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกกำลังอยู่ในช่วงสำคัญสุดๆแบบนี้ก็ยังมีคนอุตส่าห์ถามผมอยู่เรื่อยๆนะว่าจะรับมือกับบาร์เซโลนายังไงนี่คุณจะบ้าเหรอเจอเก้นคล็อปกล่าว คืนวันศุกร์นี้ลิเวอร์พูลมีคิวเตะกับฮัดเดอร์ฟิลด์แล้วค่อยไปเจอบาร์ซ่ากลางสัปดาห์หน้าซึ่งเรามีเวลาพักผ่อนและเตรียมความพร้อมพอสมควรทำไมไม่อดใจรอถามตอนนั้นล่ะมันน่าจะเหมาะกว่านะ สิ่งสำคัญที่ผมเน้นเป็นพิเศษก็คือเราต้องโฟกัสกับเกมตรงหน้าก่อนเสมอนี่คือวิธีการทำงานที่พาให้ลิเวอร์พูลก้าวมาถึงจุดนี้และไม่มีเหตุผลที่ผมจะต้องเปลี่ยนแนวทาง เจอเก้นคล็อปให้สัมภาษณ์ เนวิลยกให้มาติปแข้งยอดเยี่ยมเกมชนะคาร์ดิฟ แกรี่เนวิลอดีตกองหลังชื่อดังยกย่องให้โจเอลมาติปปราการหลังล่างโย่งของลิเวอร์พูลเป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำแมตช์ที่ทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะคาร์ดิฟซิตี้ 2-0 แม้ไม่ได้ถูกพูดถึงมากนักในช่วงที่ผ่านมาแต่โจเอลมาติปก็เล่นได้อย่างคงเส้นคงวาและผนึกกำลังคู่กับเวอร์จิลฟานไดได้อย่างแข็งแกร่งรวมถึงในเกมล่าสุดที่เขาช่วยให้ทีมรอดพ้นเหตุคับขันหน้าประตูหงส์แดงหลายครั้ง ผมเลือกมาติป เนวิลพูดถึงนักเตะยอดเยี่ยมในเกมนี้ของเขาผ่านรายการทางสกายสปอร์ต เมื่อคุณกำลังลุ้นแชมป์และลงเล่นในเกมแบบนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการไม่ให้คู่แข่งข่มเอาได้ มาติปทำได้อย่างโดดเด่นด้วยการป้องกันของเขาตั้งแต่นาทีแรกของเกม เขายังกล้าเล่นกับบอลได้ดีพาบอลขึ้นมาและก็ทำได้ดีจริงๆกับการจ่าย แกรี่ เนวิลอดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาให้สัมภาษณ์ ราฟายันไม่มีการออมมือแน่นะเจอหงส์ ราฟาเอล วิเดเตสบอสใหญ่ของนิวคาสเซิลชี้เกมที่จะต้องนำสาลิกาดงดวลกับลิเวอร์พูลทีมเก่านั้นในช่วงโปรแกรมท้ายของฤดูกาลเป็นเกมที่เขามีแต่เสียกับเสียอย่างเดียวแต่เจ้าตัวก็ยืนยันว่าจะขอทำหน้าที่แบบมืออาชีพสุดๆด้วยการนำสาลิกาดงคว้าชัยชนะให้ได้ ราฟาซึ่งเคยเกือบนำทีมหงส์แดงคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเมื่อปี 2009 กล่าวกับทอล์กสปอร์ตว่านี่คือแมตช์ที่ผมไม่สามารถชนะได้เอาจริงๆมันมีแต่เสียกับเสีย ถ้าพวกเราชนะพวกเขา แฟนลิเวอร์พูลก็จะบอกว่าโหทำไมเขาไม่ช่วยเราเลย แต่ถ้าคุณแพ้มันก็จะมีเสียงพูดว่าโหเขาไม่ทุ่มเทจริงจังเลยนี่นะ ผมจะไม่พูดมากเกี่ยวกับเกมนี้จนกว่ามันจะมาถึง ผมเคยอยู่กับลิเวอร์พูลชุดที่คว้าแชมป์มาแล้วทำไมนะหรอเพราะว่าผมเป็นมืออาชีพและผมก็ต้องนำทีมของผมต่อสู้กับคู่แข่ง บางคนจะวิจารณ์ผมเพราะว่าผมต่อสู้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มันคืองานของผมในการทำให้ดีที่สุดสำหรับทีมที่ผมคุมและผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อทีมของผม ราฟาเอล เบนิเตสให้สัมภาษณ์ มูรินโญ่ทำนายผลหงแดงบาซ่า โชเซ่ มูรินโญ่เผยบาร์เซโลนามีลีโอเนล เมสซี่ส่งผลให้ลิเวอร์พูลมีโอกาสแค่ 50% เท่านั้นที่จะผ่านเข้าชิงรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โชเซ่ มูรินโญ่กุนซือชาวโปรตุเกสวัย 56 ปีระบุลิเวอร์พูลมีโอกาสแค่ 50% เท่านั้นที่จะผ่านบาร์เซโลนาเข้าชิงชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2018-2019 รอบรองชนะเลิศคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างลิเวอร์พูลกับบาร์เซโลนาซึ่งถูกจับตามองมากที่สุดและได้รับการพูดถึงอย่างกว้างขวางว่าทีมใดจะผ่านเข้าชิงชนะเลิศ ล่าสุดโชเซ่ มูรินโญ่ออกมาชี้ชัดๆแล้วว่าทีมใดจะผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ แม้ว่าฤดูกาลก่อนลิเวอร์พูลจะผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศแต่ในฤดูกาลนี้พวกเขามีโอกาสเพียงแค่ 50% เท่านั้นที่จะทำได้แบบเดิมอีก แม้ว่าฟอร์มการเล่นจะดีขึ้นก็ตาม แต่บาร์เซโลนามีเลโอเนล เมสซี่ซึ่งดาวดังรายนี้จะสร้างปัญหาให้กับลิเวอร์พูลแน่นอน มูรินโญ่กล่าว ทั้งนี้รอบรองชนะเลิศนัดแรกจะแข่งกันในวันพุธที่ 1 พฤษภาคม บาร์เซโลนาเล่นที่สนามคัมป์นู จากนั้นในนัดที่ 2 วันอังคารที่ 7 พฤษภาคม จะกลับมาเล่นที่สนามแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลพร้อมขายกามาโชซัมเมอร์นี้ หงส์แดงลิเวอร์พูลพร้อมขายราฟาเอลกามาโชดาวรุ่งชาวโปรตุเกสที่เหลือสัญญาอีกปีเดียวออกจากทีมด้วยค่าตัว 9 ล้านปอนด์ อาโบล่าสื่อแดนฝอยทองรายงานว่า กามาโชที่เหลือสัญญากับทีมหงส์แดงอีกแค่ปีเดียวนั้นอยากที่จะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์เพื่อโอกาสในการลงเล่น ซึ่งทางหงส์แดงก็ไฟเขียวพร้อมให้นักเตะได้ย้ายทีมสมใจในช่วงซัมเมอร์นี้ถ้ามีข้อเสนอในราคา 9 ล้านปอนด์เข้ามา ทั้งนี้กามาโชวัย 18 ปี ถือเป็นนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการเล่นให้กับทีม U23 ของลิเวอร์พูล แต่กับทีมชุดใหญ่ แม้เจ้าตัวจะได้โอกาสในการประเดิมสนามไปแล้วในฤดูกาลนี้ แต่ก็ถูกจับฝืนมาเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาที่ไม่ถนัด เพราะโดยปกติแล้วเจ้าตัวเล่นอยู่ในตำแหน่งกองกลางตัวรุกอยู่ ในแง่ความสนใจ กามาโชได้รับความสนใจจากสปอร์ติ้งลิสบอนทีมเก่าที่เขาเคยสังกัดตอนเป็นเด็กเยาวชน รวมถึงวูฟแฮมตันที่มีนายใหม่เป็นชาวโปรตุเกสเหมือนเขาด้วย อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ